โว้ย
โอ้
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
โหยัง
มันสิบ่หลุดบ่เลยเฮ้ย
โอ้คำรุดมันรุดเลยเร็วไปในตะเวนเพะ
โอ้ลังที่สามบ่ได้เฮ้ย
นี่
บ่
สามแต้มเรือลังสุดท้ายในสามลังนี่ถือว่าสาม
เหลือลังสุดท้ายสามลังถือบ่สามเนาะมีหยังก็ยัดลงของร้อยอย่างแล้ว
นี่
โอ้ยเหลือน้อยหนึ่ง
เอาลงลุยลงนี้ไอ้เยี่ยม
สบายดีทุกคนวันนี้เฮาสิเดินทางออกจากป่าได้ทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็เดินทางบัดนี้ระหว่างการเดินทางเฮาก็สิไปอันแวะยามเบ็ดก่อนนะทุกคนเบ็ดที่เฮาใส่ไว้ว่านนี่แหละยามเบ็ดแล้วก็สิเลาะเก็บหอยเมื่อเลยลงเมื่อเลยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาอยู่ป่าได้ทุกคนแล้วเฮาก็สิลงเมื่อเลยเฮาอยู่ป่านี่ก็สองคืนสามมื้อเลยนะบ่ได้ประมาณหยังแล้วก็เมื่อถ้าอยู่อีกต่อไปจะได้แจวสิเบิดบ่มีแนวสิจำก็เลยกลับตอนที่แจวมันเบิดพอดีเลยสามีเฮาก็ย่างก่อนงุบงับงุบงับสามีคนอันบ่มานของเฮา <laughs> สามีคนคนมานของเฮาบ่มีจักหายไปทางใดเหลือแต่คนบ่มานนี่แหละจังได๋จะว่าไปยามเบ็ดนี่จะว่ามันสิถืออยู่บ่เบ็ดเจ้านี่
จากกระเบิงตะเวนนี่สิ
คืออยู่บ่ ฮะ
จากกระเบิงตะเวนที่มันจะถือว่า
เหมือนกับแต่แบบมันถือมันก็หลุดออกเบิดแหละเพราะว่ามันสวยเลยได้คันถือก็ยันหลุดก็บ่จักนอกจากมันสิสวบคักๆอหลีอหลอหั้นนะบักเบ็ดก็อันปากมันไว้จะโลมันจังสิบ่หลุดไปว่าบ่ได้เนาะเถื่อว่ามันยังเหลือเบิดคู่หลังให้เฮาก็มีเถื่อว่าตัวใดที่มันถือหั้นนะถ้าเบิ่งนำกันทุกคนจักสิถือจักบ่จักบ่ถือแหละแต่ว่านี่ทุกคนกำลังเห็นหอยระหว่างขาเฮาย่างกลับนี่ยัดใส่ของร้อยมีหยังยัดลงกันนี่แหละใส่ได้ทุกอย่างของร้อยตัวนี้แง้มทำได้สักหนึ่งบ่อยากเห็นเพิ่นดอกเห็นตาบ่ค่อยดีคือสิออมยังบ่เห็นหอยกระเป๋าไว้บ่นี้ทุกคนแล้วก็สิย่างไปยามเบ็ดเฮาบ่พายไปนำเพราะว่ามันหนักเด้เพื่อสิฮอดก็ใกล้เติบเด้เพื่อสิฮอดบ่อนยามเบ็ดก็ได้สมกับว่ามาใส่เด็กใส่ไก่เพิ่นก็สิบ่ถึกได้บ่จักอันจักหลังจักใดนะเพราะพอได้มาฝากลูกชายกับแม่หอยเรืออีกทุกคนขาเมื่อนี่เฮงต้องเก็บเด้หอยนี่บ่ได้เป็นแขวอิหยังได้กิน
เห็นแล้วมันกินเมื่อคืนนี่
โอ้
แต่ว่ามันกินรอบดึก
หอยมันกัด
เออเห็นแล้วนี่
หมุนพี่เออ
นี่นี่ระเบิดหอยที่บางเมื่อคืนนี่
โอ้บอนนี่บ่คนบ่จื้อเก็บหอยหอมทุกคนเห็นหน่อยหนึ่งหอยหอมทุกคนนี่บ่ได้ไล่ก็ได้จักโลหนึ่งก็ยังไข่ได้นี่พอได้อันเมื่อต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วส้มนะหรือว่าเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดนะนะจำโอ้คักๆๆโอ้หอยเดือ
จะมาจะมาทำอะไรเห็น
บ่บ่ทันเราเห็นมาหอดอันลังแหลกเลยทุกคน ลงไปยามมาเบิ่งมันสิถืออยู่บ่
นี่ เรียบร้อยคือมันเบ็ด
ถือมาเบ็ดบ่มีผิดหวัง ลังแหลกแหกมาน กระลอนซ้ำ โอ้โหตัวใหญ่แท้ บ่ถือพ่อโตบ่ บ่ถือซ้ำทุกคนเลย จังได้ได้หลังนี่ โอ้มิดสิมีทุกคน บ่ถือ มิดสิมีเลย ยามานี่ลายหลังเติบเลยจนสิเบิดเลยทุกคนบ่ถือพ่อหลัง ต้องใช้เขาใส่ก่อนสอง สี่หกเจ็ดหลังแปดหลังตัวนี้นะทุกคนเบ็ดเช้าหลัง มาสอดบอลอีกทุกคน โอ้บ่ถือพ่อหลังเบิดแล้วบ่เฮ้ย
เบิดได้เดียวหากับเบ็ดก็ได้ถือ
ยามเบิดแล้วบ่ถือพ่อหลังเลยทุกคน ไป ขึ้นเมื่อเก็บหอยบัดนี้ ยามเบิดเลยทุกคนเบ็ดพฤติกรรมหนึ่งบ่ถือพ่อโต ขี้ลายขนาดน้องตัวนี้โอ้ปลาขาวพอดีร้อยสามตัวทุกคนมีตัวใหญ่ๆฮะแต่ว่ามันบ่ถือว่ามันหลุดบ่ เล่นอยู่ทุกคนบ่ฮู้ว่าอยู่กล้องเห็นหรือบ่จะได้เฮ้ยยังจักหลังนี่
ยังสามหลังสุดท้าย
โอ้คอยละว่าเบิดเลย
อยู่นี่อยู่นี่บริยามแต่คืนนี่คุณ
ยังเนาะ บ่
เขาเห็นอยู่คุณบ่ถือกับบ่ยามอยู่นี่
โอ้ไอ
เพราะว่า ก็มันจะถือแถวนี้หัน เบื้องนั้นเขาใส่เลยเบื้องนี้เขาไม่ค่อยใส่มันหก
มันหกเนาะ
เลยถือ
แมน ถือป้ายยังเลยนี่
อ้าวนี่ ประคอประคอเสียวคืนเลยนี่
ถือว่าคอดิ
เออนี่ ตายครับจ้ะ ตายแล้ว
แน่ตายแล้วจนแข็ง
นี่
สงสัยถึงแต่เมื่อคืนนี่ โว้ย
โอ้
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ยังในสวบกินหัวมัน
เน่าแล้วบ่เฮ้ย
มีแนวสวบกินหัวมันนี่เลยตาย มีตัวใหญ่กว่านี้อีกสวบกินหัวมันนี่
โยมีตัวใหญ่กว่านี้อีกว่าติ
ใหญ่กระปูเด้อ
มันก็สิถือมันก็สิสมพรปากคือข่อยว่าได้นี่เนาะ
ไม้ตัวนี้อีก
ยังอีกว่าติ
ถือสามหลังเรียงกัน
โอ้ถือสามหลังเฮียนกันเลียนกันผู้ว่าติ บ่บ่
จะได้เจอคืนใดเฮ้ย
ปลายังตัวนี้
ปลาดุกด้วยตัวนี้ฮะหันตัวนี้ยังไม่ทันตายดิเด้อ
โอ้ปลาดุกบ่
โอ้โห
โอ้ยังลอยอยู่
นี่พี่โอ้
มันสิบ่หลุดบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ทำรุดมันรุดเลยเร็วไปในตะเป็นเพลเลย
บ่ เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคืนแล้วเด่น
เห็นไหม
โอ้โหโอ้
โอ้โหห้อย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 อย่าแสดงไรติเลยมันสิหลุด
เอาเร็วเลยใช่ไหมบ่เช้าอีกคือ โอ้มันเกาะขักนี่ตัวนี้
ก็คักอีหลีว่าติ
นี่
งอหลังของเลย อ๋อ
เอาเลยปะ
เอาเลยเอาเลยเป็นตัวใหญ่อีหลี
เอาไปพุ่นไปได้อย่ามันหลุด
ไปเร็วแต่จ้ะ โอ้ลังที่สามบ่ได้เฮ้ย
นี่
โอ้
สามแต้มเหลือลังสุดท้ายในสามลังนี่ถือไปสาม
เรือลังสุดท้ายสามลังถือว่าสามเนาะ
อืม
โอ้ก็ยังไข่ได้มาหลอบถ่ายนี่
คิดว่ามันสิไปถือแล้ว
เรือสามลังก็อัน มานเบิดสามข่อยคิดว่าอันเบิดเลยนะฮะ แต่ยังสามลังอยู่สิ เอาปลดเอาปลดเอาบัดนี้ โอ้เสียดายปลาขอใหญ่มันตายดิเนาะ
อืมไม่ต้องคิดได้แล้วว่าจะมันถือ
ปลาดุกผัดบ่ได้ตายเนาะปลาดุก โอ้เอามีดพันเหียงมาเลยบ่เฮ้ย
โอ้ยยังมันแข็งดีเด้อ จับตีหูสิบ่
<laughs> โอ้ยจะสะอ่อนตัวใหญ่อีหลี มันทรงทาอีหลีตัวนี้
โอ้แต่ว่าว่ามันบ่อันนั้นดอกมันเกาะคัก นี่ นี่มันเกาะคักย้อนบ่นะ
โอ้ก็คักอีหลีเนาะ
แต่นี่เนาะ
อืม มีหยังก็ยัดลงของร้อยหั้นแหล้ว
นี่ โอ้เสียดายตัวนี้ ตายโอ้เกือบหลุดนี่ยังหน่อยหนึ่ง
โอ้เหลือน้อยหนึ่ง
เอาลง
โอ้
โอ้ทางนั้นคนใส่เลยเนี่ยบ่ถือ
หมายว่ามันแปลนเนาะ
อืมมันแปล
ทางนี้มันหกมันไปหยากใส่หยากเขาก็เลยบ่มาใส่
มันไม่มีวงเสียบเพราะมันมีแต่หิน
อืม โอ้ไปบอกว่าสิถืออีกสองโตถือสามเนาะ
ลุยลงนี้ไอ้เยี่ยม
ตัวที่สามปิด
โอ้ เหลือคิดว่ามันสิบ่ถือกันนะมัน คิดว่าสิบ่ทายแต่เดี๋ยวนี้มันยากหลาย มันช่วงสิถือแล้วละเหลือลังตามลังสุดท้าย เรียบร้อย ครับไปไปนี่
ไปถือจบเจือเนาะ
อืม
ข่อยก็จนบ่ขาดหวังเลยจนว่าสิไปเก็บหอยแล้วข่อยก็ได้เฮ็ดทุกคนนี่ เฮ็ดพุงหมูนี่นี่ ชอบคิดว่าน่าสิแม่นแล้วนี่ทุกคนนี่ โหภาษาไทยเอิ้นเฮ็ดอีหยังนี่ เก็บเอาไปถามแม่เผื่อว่าแม่นก็มี หลายดอกเติบ รวมเบิ่งกินมันก็คล้ายๆคือเฮ็ดขาวเฮ็ดบดแหละทุกคนคิดว่าน่าสิแม่นเฮ็ดกิน เฮ็ดพุงหมูหั่นแหละมาหอดอนเก็บหอยเลยทุกคนเก็บหอยได้บัดนี้ นี่ ท้องหน่วย เลาะเก็บหอยบัดนี้ นี่น้อง
กินบ่
ไปยิงเอามากินเนี่ยเป็นยัง หิวแนวกินอยู่เลย ต่อห้าห้อยบัดนี้ทุกคนหอดดอนมันแหละ คือบ่ค่อยเห็นเนาะ หอยเดือ โอ้ขอยว่าหอยเดือเฮ้ยหอยหอมยังสิบ่หน่วยใหญ่แท้ หน่วยตัวมันใหญ่เนาะ
หอยแม่
เออ
หอยปากแดง
ข่อยจะว่าหอยเดือ ตัวใหญ่ดีทุกคน ก็สะอ่อนเพิ่น แต่แต่เนี่ยนี่จักสิบหน่วยกินผู้เดียวก็อิ่มแล้วทุกคน
ตอนนี้เรากินเลยเนาะ
นี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยนี่หอยบ่
เจ๊เยี่ยนันตี
โกะบ่อู้จะเป็นหน่วยใหญ่ แต่หน่อยก็ของข่อยเอาหนึ่ง
มันปลาแดงทำกันเด้อ
หอยเดือทุกคน แต่ว่าหอยหอม คันซ้ำนี่ก็พอเก็บอยู่ได้ถือว่ามีอยู่ซ้ำนี่ เลาะเพิ่งๆก็เห็นเท่านึงออกมาด้านเลยทุกคนย่างไปหากระเป๋าเฮา
โอ้ย
มัน มันบ่ค่อยมีเดี๋ยวนะหอยก็ได้ ย่างเอากระเป๋าเฮาแล้วก็เลาะเมื่อบัดนี้ เห็นนำทางก็จังเก็บเอา
นี่ยังวะ
มาเอากระเป๋าเฮาเลยทุกคน
อืมมิ้นอีหยังวะเจ้าโตดเลยดิ
มันหนา
อืม
อืมมึงยังสินี่เบิ่งหาแนวตายเลย
มิ้นโตดเจ้า
บ่แม่นจะตดบ่
มันหนา
โอ้อีหลีฮะ
อืม
อีหยังสไตล์
นี่แหละแนวตายเขาถือหมูจ้ะ
คือก็บ่อยากส่องเบิ่งดอกมันตายเด้ มันเน่าเลย
เอากระดูกเอาเขียวมัน
หอยหอมทุกคนนี่ ตามทางเมื่อ หอยหอมกับหอยเดือ อีกหน่วยหนึ่งทุกคน นี่ อยู่หิมทาง ถ้าเราเมื่อเก็บไปจากใหญ่จักหน่อยเพราะว่าเขาพายกระเป๋ามันหนัก กลมหนังนะ ย่างลงเมื่อย่างนี่ อีกประมาณสองชั่วโมงจักสิหอดจักบ่อทุกคนเทียงไห้กำลังมาหอดด้านอันนี้ภูเขาจีทุกคนเห็นดิ โอ้ย โอ้บ่อนี้เป็นผืนเป็นผืน ผืนน้ำทะเลแล้วนี่ พันอีหยังเฮ้ย
พระ
พันทาง
ต้นกบ
เออก็แม่นหั่นแหละ
มาทนายผู้ต้องกบ
บ่ทนหลอด เออท่านออกซะ เป็นคนมีน้ำใจหนึ่งมือ
อืม
เออไม่คำเจ้าแล้วนะ มามาสิหอมแก้มจักบาท ข้ามีน้ำใจ หันบ่ วันนั้นเลยบ่วันแก่โพโหเลยบ่
เออ
พากันนั่งเศร้าเมื่อยทุกคนนั่งพักผ่อนก่อน เมื่อย ยังไม่ทันละหอนนะคำแค้นอยู่ยังไก่บ่เคยจะสอนนี่
ลงนี่ก็ฮอด
โอ้ลุงนี้ก็ฮอดแล้วนะ ยวงคาบาทหนึ่งก็ฮอดแล้วจะเห็นยังฮะ
เอาน้ำจิ้มน้ำ
เอาน้ำจิ้มน้ำ
บอกใช่ไหม
น้ำยอกต้องเอาน้ำบง จิ้มได้บ่มาขอสิจิ้มให้
อืม
เป็นหยัง
พยายามจะจิ้มแห้ง
ก็สิแทงเขาเลยเอ็นติ กำลังมาหอดทางลงด่านใหญ่ทุกคน ลงวิทย์นี่ก็พอดีหอดด่านใหญ่ ทางลงก็สั้นแต่เท่าได ปีนขึ้นกับปีนลงสำคัญ เสียวยันแต่หมื่นเลยทุกคน อุ๊บเช็ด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  เช็ดตัวนี้ มันสิดึงกับพวกนี้วันนี้ ตัวนี้จะสร้างทางลงนั่นแหละ โอ้เจ้าเต้บักห้อยเฮ้ยเจ้าบ่เห็นนี่ ในหนทางเลยนี่ เฮ็ดอะไรอีกล่ะเฮ้ย
ขวางทางนี่แหละ
เออตัดออก แต่ว่ายันหมื่นแต่บ่นี่แล้วนี่ นี่แต่ขี้หินเลยนี่ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ ก็สิพอจบไปส่ำนี้แหละทุกคนนี่ดิ ห้อยเฮาก็ได้ ทั้งห้อยทั้งอิหยังก็ได้หลายเติบนะ จะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน